สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก สำหรับวันนี้เรามาทำความรู้จักและรักต้นไม้ชนิดนี้กัน ต้นแก้วสารพัดนึก ต้นแก้วสารพัดนึกมีอยู่สองชนิด เป็นชนิดตัวผู้และตัวเมีย ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นชนิดของตัวผู้ และที่ท่านเห็นถัดมาก็เป็นแก้วสารพัดนึกชนิดตัวเมีย แก้วสารพัดนึกของยายออกดอกด้วยค่ะ สังเกตด้านบนจะเป็นเกสรตัวผู้ ส่วนด้านล่างจะเป็นเกสรตัวเมีย มาดูเรื่องความเชื่อของต้นไม้ต้นนี้ ถ้าปลูกจนออกดอก ผู้ปลูกจะเชื่อว่ามีความโชคดี แต่เมื่อปลูกต้นไม้ต้นนี้แล้ว ถ้ามีความเชื่อของความโชคดีก็จะต้องมีการขอก่อนจะขอความโชคเพื่อมีความโชคดี ยายขอแนะนำสักนิดหนึ่งนะคะ การดูแลต้นแก้วสารพัดนึก ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย จำเอาไว้แค่ว่าดูแลมากตายง่าย ปล่อยสบายๆคงทน เพราะต้นแก้วสารพัดนึกเขาชอบอยู่ในที่โล่ง โปร่ง สบาย อากาศถ่ายเทสะดวกไม่อับชื้นต้องการแสงตลอดวันแต่ไม่เจอแดดแรงตรงๆ นางชอบแบบชิลๆจ้า ต้นแก้วสารพัดนึกนี้นะคะ เมื่อจะขอความโชคดี ก็จะมีคาถากำกับ เรามาดูเรื่องของคาถากำกับของความโชคดีจากต้นแก้วสารพัดนึกกัน ที่ทราบๆก็มีอยู่สองบททั้งแบบสั้นและแบบยาวสวดตอนไหนน่ะเหรอคะ สวดตอนรดน้ำดีนักแล รดน้ำไปและสวดควบคู่กันไปด้วย มาดู มาดูคาถาแบบสั้นกันค่ะ คาถาบทที่หนึ่ง ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สวดด้วยคำว่า มหาลาโภโหนตุภวันตุเม ส่วนคาถาบทที่สอง ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดด้วยคำว่าสัมพุทธชิตา จะสัจจานิเกรัตนะสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภา สัมปัตโตนะรุตตโมนะภาลาพังสัพพสิทธิภวันตุเม เป็นเคล็ดลับที่หลายคนเชื่อและใช้กันต่อเนื่องกันมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ว่ากันนะคะ เชื่อแล้วดี ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร เชื่อแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะ สวดแล้วท่องแล้วได้สติได้สมาธิดี ต้นไม้หากได้รับคลื่นพลังงานแบบบวกๆ ก็จะสวยแข็งแรง ส่วนโชคดีต่อจากนั้นก็ตามแต่ละประสบของบุคคลแต่ละคนนะคะ ทำอะไรทำแล้วดีมีความสุขก็ทำเถอะค่ะ แค่เรามีความสุขชีวิตก็โชคดีแล้ว ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในความเชื่อของบุคคล ที่รักต้นไม้ทุกคนนะคะ ก็ลองเอาวิธีการที่ยายบอกไปลองทำตามกันดู ลองแล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ไม่เสียหาย หากได้ผลแบบไหนเป็นประการใดมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แชร์ประสบการณ์กันจ้า หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อผู้รักการปลูกไม่มากก็น้อย ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ยายขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ